โอเคนะครับ เราจะมาต่อกันที่ข้อ สิบหก ก็คือเอ่อจงหา determinant ของ matrix A โดยการใช้วิธี cofactor นะครับ ซึ่ง matrix A นะฮะเขากำหนดมาให้แล้วเนาะก็คือลบสองลบหนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่งลบสาม ศูนย์ สาม สองนะครับ ซึ่งการกระจาย cofactor เนี่ยนะครับ เราจะเลือกแถวหรือว่าเลือกหลักก่อนเป็นอันดับแรก โดยวิธีเลือกให้ดีนะครับก็คือเราจะเลือกแถวหรือหลักที่มีศูนย์เยอะๆ ในกรณีนี้นะครับเราสามารถเลือกได้สองแบบก็คือ เราสามารถเลือกหลักที่หนึ่งก็ได้ เพราะหลักที่หนึ่งเนี่ยมีลบสอง สามและศูนย์หรือจะเลือกแถวที่สามก็ได้ เพราะว่ามันมีศูนย์ สาม สองใช่ไหมครับ ในกรณีนี้ผมจะขออนุญาตเลือกแถวนะครับ ก็คือผมจะเลือกแถวศูนย์ สาม สอง ทีนี้ ก็ <coughs> เราก็จะหา cofactor ในแต่ละตำแหน่งนะครับ ก็คือจะมี cofactor สามตำแหน่งก็คือตำแหน่งของศูนย์ตำแหน่งของสามแล้วก็ตำแหน่งของสองตำแหน่งของศูนย์เนี่ยนะครับ เนื่องจากวิธี cofactor เนี่ยตอนสุดท้ายเราจะเอา cofactor มาคูณกับ ผมก็จะขอเรียกว่าไอ้พวกนี้นะครับเป็นเหมือนหัวหน้าหน่วยเนาะ หัวหน้าหน่วยก็จะมีสามคนก็คือจะมีศูนย์จะมีสามจะมีสองพอก็คือหน้าที่ของเราฮะคือเราจะหา cofactor ในแต่ละหัวหน้าหน่วย ในตำแหน่งของแต่ละหัวหน้าหน่วย แล้วก็เอา cofactor ตำแหน่งนั้นนะฮะมาคูณกับหัวหน้าหน่วยเดียว ฉะนั้นครับหัวหน้าหน่วยแรกมันเป็นศูนย์เนี่ย พอคูณปุ๊บมันก็ได้ศูนย์อยู่ดี ฉะนั้นเราจะไม่เสียเวลามานั่งหา ผมก็จะขอข้ามไปหา cofactor ในตำแหน่งของหัวหน้าหน่วยหมายเลขสามเลยนะครับ ก็คือจะปิดแถวครับเดี๋ยวขอเขียนสามก่อนเนาะ อันนี้ครับเป็นตำแหน่งลบเนาะก็จะเขียนลบสามไปเลยนะครับเดี๋ยวนะปากกาโอเคจะเขียนเป็นลบสามไปเลย แล้วก็ตั้งเขียนเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะปิดอย่างนี้ฟึบฟึบแล้วก็จะเอาเมทริกซ์มาเขียนต่อนะครับ ก็คือลบสองหนึ่งสามลบสามและอันนี้คือของหัวหน้าหน่วยหมายเลขสามใช่ไหมครับอุ้ยถ้าเป็นหัวหน้าหน่วยหน่วยหมายเลขสองเนาะก็คือเราจะปิดก็คือปิดตรงเราใช้สีอื่นดีกว่าเอ่อก็คือจะปิดตรงศูนย์เนี่ยผมขอดูเลขก่อนมันคือเลขอะไรโอเคก็คือปิดอย่างนี้ใช่ไหมฮะลบสองอันนี้เป็นของสามแล้วเดี๋ยวขอย้อนกลับมาใหม่ ปิดสามเนาะก็คืออ่ะเป็นเครื่องหมายลบตรงกลาง แล้วก็จะจิ้มลบใส่สามแล้วก็ปิดจะได้เมทริกซ์ใหม่ก็คือลบสองหนึ่งสามลบสามอืมลบสองหนึ่งสามลบสาม อันนี้คือการปิดในอันนี้คือการกระจาย cofactor ในตำแหน่งของหัวหน้าหน่วยหมายเลขสาม ทีนี้ก็เป็นคิวของหัวหน้าหน่วยหมายเลขสองครับเราก็จะปิดอย่างนี้ ชึบชึบเป็นบวกนะฮะตรงตรงนี้เป็นบวกเนาะเราจะเขียนบวกสองเหมือนเดิม เมทริกซ์ที่ได้คือลบสอง ลบหนึ่ง สามหนึ่ง ทีนี้ครับเครื่องหมายแบบนี้เนาะเหมือนการหา det เลยเครื่องหมายของสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยคือการหา det เราก็จะหา det ของเมทริกซ์แบบนี้ แล้วก็หา det ของเมทริกซ์อันนี้ หา det ของเมทริกซ์ลบสองหนึ่งสามลบสาม ก็ลบสามเหมือนเดิมนะครับ ลบสองอ่ะเหมือนเดิมจิ้มลงไปบวกจิ้มขึ้นไปลบเนาะลบสองคูณลบสามได้หก ลบกับสามคูณหนึ่งก็คือลบสาม บวกกับ สอง คูณกับลบสอง คูณหนึ่งได้ลบสอง ลบ สามคูณลบหนึ่งได้ลบสาม หกลบสามเป็นสาม สามคูณลบสามได้ลบเก้า ลบสองบวกสาม ลบสองบวกสามได้หนึ่งคูณสองก็เป็นสองเหมือนเดิม ฉะนั้น determinant ของ matrix A นี้ก็คือต้องตอบลบเจ็ดครับ เปลี่ยนจบ